หลวงปู่ทวดช่วยเด็ก เมื่อ 20 กว่าปีมาแล้ว ได้มีอุบัติเหตุรถบรรทุกชนรถสองแถวรับส่งนักเรียน ซึ่งกำลังเดินทางจากจังหวัดลพบุรี กลับบ้านที่สระบุรี เด็กนักเรียนเสียชีวิตถึง 10 กว่าคน และหนึ่งในนั้นเพิ่งได้มีโอกาสตามญาติผู้ใหญ่ไปกราบนมัสการหลวงปู่ดู่เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย คำถามที่ค้างคาใจในเวลานั้นคือ ทำไมหนอหลวงปู่จึงไม่เมตตาช่วยให้เด็กน้อยอันเป็นแก้วตาดวงใจของผู้เป็นพ่อและแม่ ให้แคล้วคลาดจากภยันตราย ทั้งๆที่เด็กน้อยผู้นั้นก็แขวนพระ ซึ่งเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่ติดตัวอยู่ แล้วทำไมกับศิษย์บางคนหลวงปู่จึงสงเคราะห์ให้เขาแคล้วคลาด หรือช่วยต่ออายุให้ คำถามนี้ค่อยๆคลี่คลายลง เมื่อได้ยินเรื่องราวว่าวิญญาณของเด็กหญิงคนนี้ได้ไปปรากฏตัว โดยมีหลวงปู่ทวดยืนอยู่ข้างๆ ให้ลูกศิษย์ของหลวงปู่ที่อยู่กรุงเทพ ซึ่งเป็นญาติกันได้เห็น ในเย็นวันเกิดเหตุ ขณะไหว้พระอยู่ในห้องพระที่บ้าน โดยที่ในเวลานั้น ทางพ่อแม่ของเด็กก็ยังไม่ได้ส่งข่าวคราวให้ทราบแต่อย่างใด เด็กนั้นได้ฝากคำพูดผ่านลูกศิษย์หลวงปู่ผู้นั้นว่า ฝากบอกแม่หนูด้วยว่า หนูออกมาแล้ว ไม่เจ็บเลย หนูจะกลับมาเกิดเป็นลูกแม่อีก ในช่วงค่ำวันเดียวกัน ทางญาติของเด็กน้อยนี้จึงได้ส่งข่าวให้ลูกศิษย์หลวงปู่ผู้นั้นได้ทราบว่าเด็กได้เสียชีวิตแล้ว เดือนต่อมาภายหลังเสร็จสิ้นงาน พ่อแม่ของน้องได้พากันไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลกับหลวงน้าสายหยุด และได้มีโอกาสนั่งภาวนาในกุฏิท่าน ภายหลังการภาวนา หลวงน้าได้บอกกับโยมทั้งสองว่า หลวงปู่ทวดท่านฝากบอกว่าโยมไม่ต้องเป็นห่วงลูกสาว เด็กคนนี้ฉันอุปการะเอง ซึ่งก็ตรงกับนิมิตที่ปรากฏให้ลูกศิษย์ผู้นั้นได้เห็นหลวงปู่ทวดมาหาพร้อมเด็กคนนี้ บางครั้งแม้นเหตุปัจจัยจะไม่เอื้อให้หลวงปู่สงเคราะห์ให้เขารอดตายได้ แต่ท่านก็จะสงเคราะห์ด้วยการอุปการะดวงจิตของผู้ตายให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ซึ่งก็อาจจะดีเสียกว่ามาเสียชีวิตภายหลัง แต่จากไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดี เมื่อเวลาผ่านไปประกอบกับประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้พบเห็น ทำให้ได้ข้อสังเกตว่าบุคคลที่หลวงปู่จะสงเคราะห์ต่ออายุให้ได้ มักเป็นผู้ปฏิบัติธรรม หรือผู้ที่ทำประโยชน์ไว้กับส่วนรวม หรือพระพุทธศาสนา นั้นคืออาศัยบุญบารมีและกุศลเจตนาของตัวผู้นั้นเองด้วยว่า หากได้มีชีวิตอยู่ต่อ เขาจะมีโอกาสทำความดี สั่งสมบุญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เรื่องหลวงปู่ทวดช่วยเด็กหญิงคนนี้ จึงเป็นข้อเตือนใจที่ดีว่า บางครั้งที่พระท่านช่วยนั้น มิได้ช่วยให้คนจะตายไม่ตายเสมอไป หากแต่การช่วยในลักษณะที่ได้เล่าสู่กันฟังนี้ก็มี ขอถวายวิดีโอและเสียงบรรยายธรรมนี้ แด่หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ Get Better Together ดีขึ้นไปด้วยกัน อัมพวัน ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ